Hello everyone. How do you feel today? เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะใน English Classroom นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เราก็มาเจอกันอยู่ใน unit เดิมนะคะ ก็คือ Unit ทู เรื่อง My Meals เหมือนเดิมนะคะ แต่ชั่วโมงนี้เราจะไปดูโครงสร้างกันแบบใหม่นะคะ โครงสร้างประโยคแบบใหม่ก็คือ what เนี่ยนะคะ What are you going to have for breakfast? What are you going to have for breakfast? What are you going to have for breakfast? อ่าเราอ่าคุณกำลังจะไปอาหารเช้ากับอะไรคะนะคะ อันนี้ก็คือประโยคเนาะค่ะนักเรียนมาดูรูปประโยคคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะถามเพื่อนๆว่าคุณจะรับประทานอาหารอะไรในมื้อนั้นนะคะ รูปประโยคโครงสร้างก็จะได้ว่า What are you going to have for breakfast? หมายถึงคุณจะรับประทานอาหารอะไรเป็นมื้อเช้านะคะ อันนี้ breakfast ก็คือมื้ออาหารนะคะ มื้ออาหารคือในวันหนึ่งเนี่ยเรามีมื้ออาหารอยู่สามมื้อใช่ไหมเออสามครั้งนะคะ ถ้าพวกเราพูดพวกเราก็ว่าเรากินอาหารในหนึ่งวันสามครั้งอย่างเงี้ยนะคะ และทีนี้มาดูความหมายของคำว่า to have นะคะ to have กับ to eat อันนี้จะมีความหมายว่ารับประทานเหมือนกันนะคะ ความหมายเดียวกันดูนะคะดูโครงสร้างประโยคคำถามใหม่มาดูประโยคนี้กันนะคะประโยคนี้ What are you going to have for อันนี้มื้ออาหาร มื้ออาหารก็คือเนี่ยนะคะเนี่ยมื้ออาหารมีทั้งหมดอยู่สามมื้อ มื้อเช้าก็คือ breakfast มื้อกลางวัน lunch ก็คืออาหารเที่ยงนะคะ dinner dinner ก็คือมื้อเย็น คือหลังจากที่นักเรียนเลิกเรียนกลับไปบ้าน ไปทานรับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะเขาเรียกมื้อเย็นกันนะ จะตั้งคำถามว่า What are you going to have for breakfast? อ่ะคุณมีรับประทานอาหารมื้อเช้าอะไรเหรอ หรือจะบอกว่า What are you going to have for lunch?
อ่าคุณกำลังจะไปรับประทานมื้อกลางวันกับอะไรเหรอเนี่ยนะคะในรูปของประโยคคำตอบ ก็จะตอบว่าถาม you คุณต้องตอบฉันใช่ไหมคะ I am going to have ตามด้วยชื่ออาหาร หรือนักเรียนไม่ใช้ to have ให้มาใช้ to eat ก็ได้นะคะ จะเป็น I am going to eat ตามด้วยชื่ออาหารนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน Example ก็คือตัวอย่างเนาะอ่าดูนะคะ ประโยคคำถามประโยคแรก What are you going to have for breakfast? อ่าอันนี้ก็คือคุณครูให้รูปโดนัทมาเนาะ I am going to have a donut. I am going to have a donut หรือจะไม่พูดคำว่า to have จะพูดคำว่า to eat ได้เหมือนกัน หมายถึงรับประทานเช่นกันนะคะ เป็น I am going to eat an apple. I am going to eat an apple. ฉันกำลังจะไปรับประทาน apple ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ What are you going to have for lunch? What are you going to have for lunch? สำหรับอาหารอะไรคะ Lunch อาหารมื้อเที่ยงนะ เราตอบว่า I am going to eat a fried rice and a banana. I am going to eat a fried rice and a banana. ฉันกำลังจะไปรับประทาน fried rice ก็คือนี้นะคะ a banana ก็คือกล้วยเนาะเราไม่จำเป็นต้องรับประทานอย่างเดียวใช่ไหมคะ หลายอย่างหลายๆอย่างก็ได้นะคะนักเรียนเป็น I am going to eat a fried rice and a banana นะคะลองไปแต่งดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดู แล้วก็อาจจะให้นักเรียนนะคะ ลองแต่งประโยคที่เรียนในชั่วโมงนี้กันนะคะก่อนที่จะไปแต่งประโยคเรามาสรุปโครงสร้างประโยคกันก่อนนะคะโครงสร้างก็เหมือนที่เราเรียนเมื่อกี้นี้เนาะ What are you going to have for ตามด้วยมื้ออาหารทั้งสามมื้อ นักเรียนจะเลือกแต่งมื้อไหนก็ได้ Breakfast อาหารเช้า Lunch มื้อเที่ยง Dinner มื้อเย็น อาหารเย็นได้หมดนะคะ ให้ไปแต่งมา เวลาตอบถามแล้วก็อันนี้คือโครงสร้างของรูปประโยคคำตอบก็จะเป็น I am going to have หรือ I am going to eat ก็ได้นะคะ to eat ก็ได้ ตามด้วยชื่ออาหารนะคะ Veggie soup ก็คือซุปผัก a sandwich ขนมแซนด์วิชหนึ่งชิ้น a banana กล้วยหนึ่งผลนะคะ คือคำว่า a แทนจำนวนหนึ่งชิ้นหนึ่งผลนะคะ โอเค work sheet work sheet ก็คือใบงานนะคะ ใบงาน Write the sentences with ask and answer. Write the sentences with ask and answers ก็คือให้นักเรียนเขียนประโยคถามแล้วก็ตอบให้ถูกต้องนะคะ ให้แต่งมาคนละสองข้อนะคะนักเรียนพร้อมกับวาดภาพประกอบด้วยเนาะก่อนที่จะแต่งคุณครูก็มี example มาให้นักเรียนด้วยอ่ะตัวอย่างที่คุณครูยกให้มาวันนี้นะคะก็คือ What are you going to have for breakfast? คุณรับประทานอาหารอะไรสำหรับมื้อเช้านะคะครูก็จะตอบว่า I am going to have a hot dog. ฉันรับประทานฮอทดอกหรือ I am going to eat a hot dog. ใช้ to eat ก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมให้นักเรียนไปแต่งมาสองข้อนะคะ ให้เลือกคำตอบนะคะชนิดใดชนิดหนึ่งเนาะนักเรียนจะใช้คำตอบนี้ก็ได้ หรือจะใช้คำตอบใช้ to eat ก็ได้ ให้เลือกมาแค่อย่างเดียวแบบเดียวนะคะ ให้ทำมาสองข้อนะคะนักเรียน โอเคค่ะ See you next time.